สำหรับสถานการณ์ฝุ่นในพื้นที่ที่เกิดจากไฟป่ากรมป่าไม้ก็มีการกำหนด ห้า มาตรการแก้ไขปัญหาไฟป่าเผาป่าต้นเหตุฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือกำหนดให้เอกชนรับซื้อเชื้อเพลิงจากเศษใบไม้แห้ง เปิดแอปพลิเคชันกำหนดวันจองเผาเศษใบไม้หรือเศษวัสดุทางการเกษตร และสามารถแจ้งเหตุเผาเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจัดการได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ครับยังมีการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติงานในพื้นที่ป่าในลักษณะของเต็นท์ปฏิบัติงานเคลื่อนที่ มีการให้ใช้รถปฏิบัติการ เอ ที วี ดับไฟป่าในพื้นที่สูง และจัดอบรมหลักสูตรปลูกป่าและป้องกันไฟป่าให้กับอาสาสมัคร สี่ร้อย คนด้วยครับ
แอปพลิเคชันในการที่จะบอกได้ว่ามีการแจ้งข่าวได้นะครับว่ามีการเผาเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับมีการเผาเกิดขึ้นที่ไหนนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะบอกพิกัดให้กับเจ้าหน้าที่ได้ มีการประสานงานกับทางจิสด้านะครับอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าหากว่ามีใครพบเห็นนะครับสามารถแจ้งเข้ามาได้ตลอดแล้วก็จะขึ้นเป็น hotspot ขึ้นมาว่ามีการลักลอบเผาที่ใดบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหัวใจสำคัญของปีนี้ก็คือว่าเราจะนำเอาเชื้อเพลิงนั้นเนี่ยถ้านับจริงๆแล้วเกือบหมื่นตันนะครับออกมาจากพื้นที่ป่าทั้งป่าสงวนและป่าอนุรักษ์เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเผาในปีหน้านะครับ